ผมจำเสียงคุณได้คุณคือเดอะเป็ดใช่ไหมฉันชอบข้างหลังพูดซิ
ผมชอบข้างหลังครับพี่ผมชอบข้างหลังครับพี่
มังกรเป็นไงรายงานผมด้วย
สุขภาพดีครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บครับ
ดีอย่าไปทำมันสิมันทำอะไรพวกมึง
แมลงสาบแมลงกัดต่อยครับพี่
ไอเดอะเป็ดมาเน่มาเน่ คุณมาทะลึ่งกับผมเกินไปนะคุณเดินตรงไปนะแล้วอย่าหยุดนะคุณเดินตรงไปแล้วอย่าหยุดเดินตรงไป
เรารวยอยู่เลย
อย่าเดินตรงไปความรวยไม่ใช่คำตอบของเกมนี้
กำลังรวยเลย
นั่นแหละบอกให้เดินตรงไป
กูไม่น่าเข้ามาเลยไอ้บ้าเอ๋ย
เฮ้ยเมดเมดเมดป่าฟ้าผมมีอะไรไปดูดิไปดูดิป่าฟ้าผมเนี่ยมันมีอะไรเมดไปเฝ้า buff แดงผมหน่อยไปเฝ้า buff แดงผมหน่อยไปดู buff แดงผมหน่อยผมอยากให้ buff แดงผมอยู่ดีเข้าไปดู buff แดงผม
ไประวังล่างนะครับลงเยอะ
เมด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 ขึ้นไปเคลียร์บนดิขึ้นไปเคลียร์บนดิ
ตอนนี้ผมจนมากเลยครับ
เอาตังค์ไปทำอะไรเยอะแยะโอ้ย มึงทำอะไรให้มึงจนได้ขนาดนี้วะผมบอกแล้วไงว่าอีกห้าปีประเทศเราจะไม่มีคนจนคุณจนอะไรได้ขนาดนี้มีแต่รองเท้าโธ่
ปีแล้วครับท่าน
กูไม่น่าเข้ามาเลยไอ้บ้าเอ๋ย
มึงไปทำไมวะแทนที่เราจะได้เอ้ากูติดถอย อ้าวอ้าว ไอ้ โอ้ยกูตายเลยวะเนี่ยเป็ดเองพี่จริงหรือเปล่าฮัลโหลไหนเปิดเสียงดิคุณได้ยินผมไหม
อ๋อได้ยินครับพี่ได้ยินครับผม
อ่ะเราไม่มีคำว่าพี่ว่าน้องคุณได้ยินผมไหมผมจำเสียงคุณได้คุณคือเดอะเป็ดใช่ไหม
ได้ยินครับได้ยินครับ
พูดว่าฉันฉันชอบข้างหลังพูดซิ
ผมชอบข้างหลังครับพี่ผมชอบข้างหลังครับพี่
<laughs> เสียงแกมันใช่ฉันจำได้ฉันเคยออกรบกับแกข้างหลังแกฉันทะลวงเป็นประจำฉันจำเสียงแกได้
ขอบคุณครับพี่
ไม่มีคำว่าพี่เข้าใจไหมฉันไม่ใช่พี่แกอยู่ตรงนี้ฉันคือพลเอกไม่มีคำว่าพี่ว่าน้องมีแต่คำว่าผัวว่าเมียเข้าใจไหมถ้าฉันเกิดเออถ้าฉันเกิดเหงาเมื่อไหร่แกต้องเข้ามาที่เดิมของเราเข้าใจไหมแกต้องเข้ามารายงานตูดเข้าใจไหม
ว่าอะไรครับ เออเกิดเดียว ได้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 ครับผมจะเข้าไปรายงานตูดครับ
มีปัญหาหรือเปล่าคุณเป็นที่ระบายตูดของผมนะในศึกสงครามครั้งนี้คุณเข้าใจไหมคุณจะเป็น
เข้าใจแล้วครับไม่มีปัญหาครับ
<laughs> เราก็
แบนอะไรดีครับท่านนายพล
แบนตีมี่ ผมเกลียดตีมี่
แบนตีมี่
แบนทำไมยอนอ่ะแบนทำไมแบนทำไม
มันมันโกงครับมันคือ damage ครับ
มันโกงตรงไหนเรามียอนมือหนึ่งอยู่เรามียอนมือหนึ่งอยู่คุณกวนเหรอ
โทษครับโทษครับท่านนายพล
เออให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นใครนี่นายพลนะ
เออ เสียงมึงนี่ตุ่มติ๋มมากทำเสียงให้มันเข้มแข็งสิไอ้เด็กเป็ด
มึงนี่ ครับพี่
ทำเสียงให้มันเข้มแข็งเข้มแข็ง
เข้มแข็งพี่ครับพี่
ผมอยากให้คุณมาฟอร์มเฟี้ยวที่เพจผมมาโชว์ยอนไปทีดิ
โชย อนเลยเหรอครับพี่
ใช่ผมได้ข่าวว่าคุณทำเป็นฟอร์มเฟี้ยวเหรอเออเปิดขึ้นมาให้มันก่อนยอนน่ะผมให้คุณยืนเลนข้างยอนแล้วก็เอาผนิตไปนั่นแหละเอาหัวร้อนไปดีกว่า
จัดไปครับ ย้อนหัวร้อนเหรอ
ใช่เอาหัวร้อนไปอย่าขัดคำสั่งมาหลอดเอาหัวร้อนไปด้วย
โอ้โหทั้งแก๊กทั้งโอเมนแล้วแล้วถ้ามันเข้ามาผมแล้วพี่
เอามาหาเองเองก็เอาตัวรอดให้ได้เอา กดหัวร้อนอ่ะเดี๋ยวมันก็วิ่งหนีเองกล้าหรือเปล่าเองกลัวหรือเปล่า
ได้ครับท่านนายพล
<laughs> อันนึงนึงผมปรับหน้าให้ขาวนะ
เออ
ว่าไงมีปัญหาอะไรเออ
คือผมจะไม่โดนล้วงตูดบานเหรอพี่วันนี้
ตูดเองบานอยู่แล้วนะจำไม่ได้เหรอค่าเท่าไหร่
ของนายพล ห้าเก้าพี่
<laughs> ห้าเก้าคืออะไรวะหวยเหรอ
นี่ผมฉีกเลยฮะ
ใจเย็นนะอย่าลิกเตอร์อย่าทำอย่างนั้น
ผิดเลยผมกดคลิกซี่มาแล้วก็นิ้วมือลั่นไปโดนดาซี่
อย่าลิกเตอร์ไอ้สัส
โทษครับโทษครับโทษครับ
มาเน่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 มาไอ้มิ่งไอ้มิ่งมาเน่มาเน่
ครับครับ
ผมไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้มานานนะมึงวิ่งตรงไปเลยตรงไปตรงไปคุณกล้าทำอย่างนี้ได้ไงตรงไปแล้วอย่าหยุดนะ เป็นความขาดเขามากเคลียร์คลิปคนเดียวทุย
เป็นแผน จนกระจุกรวยกระจายเอ้ยเป็นแผนรวยกระจายจนกระจุกเอ้ย
ใช่ อะไรจนกระจายรวยกระจุกรอนะรอนะรอนะผมมานะผมมานะผมมานะ เรียบร้อยเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ถอยถอยถอย mage เป็นไรเฮ้ย mage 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 ป่าฟ้าผมมีอะไรไปดูดิไปดูดิป่าฟ้าผมเนี่ยมันมีอะไรลิกเตอร์ไปดูป่าแดงผมผมเจอกับดัก
มีคลิปตัวเดียว
มีอะไรไหม
ไม่ไม่มีครับ
นั่งอยู่ตัวเดียว
ไม่มีครับไม่มีครับ
มีคลิปตัวหนึ่งคุณยังบอกอยู่เลยนี่ไงคุณปล่อยมันมาได้ไง ลงล่างไปเลยลงล่างไปเลยลงล่างไปเลย
แต่วันนี้ แก๊กรูดแล้วนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคลิปคลิปมันเถียงผมอยู่คลิปมันเถียงผมอยู่
โอเคครับโอเคครับ
mage ไปเฝ้า buff แดงผมหน่อยไปเฝ้า buff แดงผมหน่อยไปดู buff แดงผมหน่อยผมอยากให้ buff แดงผมอยู่ดีเข้าไปดู buff แดงผม และเข้าไปดูเข้าไปดูเป็นไงบ้าง
อยู่ดีครับอยู่ดี
buff แดงผมเป็นไงเป็นยังไง
อยู่ดีครับ
ดีมาก
สบายดีไม่เป็นไรครับ
สบายดีไม่เป็นไรใช่ไหมมึงทำไมเสียงมึงซึมซึมวะอ่ะเสียงมึงซึมซึมมะ
ตอนนี้ผมจนมากเลยครับ
อะไรนะ
ตอนนี้ผมจนมากเลยครับ
เอาตังค์ไปทำอะไรเยอะแยะโอ้ย มึงทำอะไรให้มึงจนได้ขนาดนี้วะผมบอกแล้วไงว่าอีกห้าปีประเทศเราจะไม่มีคนจนคุณจนอะไรได้ขนาดนี้มีแต่รองเท้าโธ่
หกปีแล้วครับท่าน
ลิกเตอร์ลิกเตอร์ไปดู
ถอยหมอนใช่ไหมพี่
โอเมนกับลิเตอร์ครับ
แดงมันดิลิกเตอร์ไปดูแดงมันไปดูแดงมันอย่าเดินมาไอ้สัตว์
ครับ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 
เออไปดูแดงมัน
ครับ
เคลียร์ล่างเคลียร์ล่างเคลียร์ล่างไม่น่ารอดนะกูดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะทำไงดีวะ mage ลงล่างลงล่างไปเลยไปช่วยเพื่อนเลยล่างจะแตกแล้วไอ้หนูลงไปบักคำน้อย มึงจะทำเหมือนอะไรอาวอเลนกลางสิวะแค่เลนเดียว ตีให้แล้วนะเห็นเปล่า
รอรอครับ
แต่ว่าครับท่านนายพล
เขตเขตครับเขต
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยผมทำให้แล้ว เมดเดินไปดูมังกรนี้เดินมึงเป็นอะไรกับเลนกลางวะฮะมึงเป็นไรเดินไปดูมังกร
มันบ้านผมนะครับท่าน
ใครเป็นคนบัญญัติว่าเมดต้องยืนกลางใครเป็นคนบัญญัติมึงไปบอกมึงเอารายชื่อมาชิบหาย
นายพลโดนครับนายพล
ผมกำลังแบกคุณอยู่ผมกำลังแบกคุณอยู่คุณจะเถียงดิ
เฮ้ยระวังล่างนะครับลงเยอะ
เมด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 ขึ้นไปเคลียร์บนดิขึ้นไปเคลียร์บนดิ ขึ้นไปเคลียร์บน
ได้ครับได้ได้ผมกำลังไป
ถอยถอยถอยนะถอยนะ
มานี่มานี่มายืนข้างผมหน่อยมายืนข้างผมเป็นบริการหน่อยยืนนี่
เคลียร์กลางนะครับ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไว้อยู่ตรงนี้ไว้ยืนตรงนี้ตรงนี้ยืนอยู่เฉย ยืนไว้นะผมจะหลอกล่อมัน
วิกเตอร์ใจเย็นวิกเตอร์
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้แล้วถอยมา
ครับครับครับ
ดีมากเห็นไหมเห็นไหมคุณมีประโยชน์เห็นไหมถ้าคุณไม่อยู่ป้อมแตกไปแล้วคุณรู้ตัวหรือเปล่าถอยมาถอยมาเมดไป
เอ้ย ครับท่าน
เมดนี่มันเป็นอะไรวะเคลียร์สิมึงกลัวอะไรเดินไปเคลียร์มันอยู่นี่หมดแล้วฮะมึงเป็นอะไร
โอวินมันดักผม
มึงเดินไปแทงเดินไปโดนล็อกเดินไปโดนล็อกเดินไปเดินไปเดินไปล่อเดินไปล่อเดินไปเดินไปเดินไปเดินเร็วๆหงุดหงิดว่ะแม่งเดินช้ายิบหายเลย
เฮ้ยท่านเยอะมากเลยท่าน โอบนสี่ท่าน
ถอยมา ถอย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 
โอเคท่าน
ถอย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 สลายชีพไป
ครับท่าน
ถอยมาถอยมา
โอเคครับท่าน
มันมันผมล่อ ulti มันได้แล้วผมล่อ
ครับท่าน
ulti มันได้แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร mage เราจนอยู่ mage เราจนอยู่ไม่เป็นไร
โอเคครับท่าน
mage เราจนเรารอ mage เรารวยก่อน
โอเคครับท่าน
เรารอ mage เรารวยแล้วค่อยไปบวกนะ รอ mage เรารวยก่อนครับ mage mage ดูกลาง mage ป้อมเดียวยังดูแลไม่ได้อย่าทำตัวเป็นเศษขยะไปดู buff แดงผมนี่เป็นไงทำอะไรทำอะไรนั่นทรัพยากรของผมคุณทำอะไรไปดูซิมังกรเป็นไงบ้าง
ครับผม
ไปดูมังกรมึงมึงทำเสียงเหมือนร้องไห้เลยว่ะฮะมึงดูมังกรดิมังกรเป็นไงรายงานผมด้วย
สุขภาพดีครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บครับ
ดีอย่าไปทำมันสิมันทำอะไรพวกมึง
แมลงสาบไม่กัดต่อยครับพี่
เดี๋ยวเป็ดมาเน่มาเน่ คุณมาทะลึ่งกับผมเกินไปนะคุณเดินตรงไปนะแล้วอย่าหยุดนะคุณเดินตรงไปแล้วอย่าหยุดเดินตรงไป
ยังรวยอยู่เลย
อย่าเดินตรงไปความรวยไม่ใช่คำตอบของเกมนี้
กำลังรวยเลย
นั่นแหละบอกให้เดินตรงไปกูบอกให้มึงเดินกูบอกให้มึงเดินดีๆตายอย่างมีเกียรติดีกว่าตายอย่างหมาโดนดึงไปโดนปอบดึงไปไอ้เวน
ขอเวลาฟาร์มอีกสองชั่วโมงครับ
มึงจะฟาร์มทำไมวะฮะเร็วๆศูนย์สองแล้วยังมีหน้ามาพูดอีกฮะอยากจะศูนย์สามหน่อยไหม
กลางก็ สบายดีครับ
เออไม่ครับท่าน
เร็วๆรีบเคลียร์รีบเคลียร์เฮ้ยมันไม่ได้ทำอะไรเราก็อย่าไปทำมันถอยมาไอ้พวกทำลายโลกถอยมา ถอยมาถอยมาเห็นปะเห็นปะไอ้เมดโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วตายอีกแล้ว แม่งเอ้ยมาเคลียร์กลางเลยใครมี skill มาเคลียร์กลางเดี๋ยวผมจะโดดนะลิกเตอร์
กำลังลงไปครับกำลังลงไปครับ
ไม่ได้แดกหรอกไอ้ไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกไม่ได้แดกหรอกครับเลนกลางนี่กูหวงยิ่งกว่าเมียกูบอกเลยอะไรทำเพื่อนกูเหรอฮะเลนกลางหวงยิ่งกว่าเมีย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 ครับเลนกลางอ่ะไม่ได้แดกหรอกครับผมยังไงต่อยังไงต่อมันไส้อะครับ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 มันไส้หวยเข้าทำอะไร
ผมโดนหัก ขอท่าน
ไม่น่าเล่นเลย คุณเดเป็ดคุณอย่าอย่าอย่าไม่มีศักดิ์ศรีมาเน่มาเน่เดินกลับไปอย่าเดินกลับมาคุณเดินกลับไปคุณเหลือเลือดอย่างเงี้ยเป็นการหมิ่นฝั่งตรงข้ามมากเลยคุณเดินกลับไปคุณเดินกลับไปแล้วคุณตรงไป มันหมิ่นฝั่งตรงข้ามให้เกียรติฝั่งตรงข้ามด้วยครับสนามรบสนามรบไม่ใช่สนามรักอย่าอย่าอย่าทำอะไรเดินเข้าไปคุณเดเป็ดคุณอย่าหมิ่นฝั่งตรงข้ามสิให้เกียรติฝั่งตรงข้ามฮะคุณรักชีวิตนะเนี่ยมึงดูไว้นะไอ้พวกรักชีวิตเนี่ย อย่ารักชีวิตอย่ารักชีวิตเกิน
ตั้งแผลนะพี่
ผู้บังคับผู้บังคับบัญชาตายก่อนแล้วคุณไม่ตายตามทุเรศสิ้นดี
ก็ผู้บังคับบัญชาโยนนะครับ
ผมเข้าไปสละชีพได้มาหนึ่งคุณยังบอกว่าผมโยนคุณตายด้วยการแบบโดนป้อมยิงคุณยังมีหน้ามาพูดฮะ
กูไม่น่าเข้ามาเลยไอ้บ้าเอ๋ย
ฮะคุณพูดอย่างนี้เหรอดาซี่มาเนี่ยคุณพูดอย่างนี้ใช่ไหมมึงวางทำไมวางต่อหน้ากูเดินตรงไปเดินตรงไป
ได้ครับนายพล
คุณมาวาร์ปต่อหน้าผมได้ไงผมหนวกหู เดินตรงไปอย่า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 วนดิอย่าวนดิเป็นไรเป็นไรเป็นไรกลัวเหรอขี้กลัวกลัวตายเหรอครับคุณกลัวตายหรือเปล่าเดินตรงไปนั่นแหละมันจะงงแล้วจังหวะนี้งงแล้วฝั่งตรงข้ามงงแล้วมันเล่นอะไรกันวะ
โอ้โหโคตรแรงเลย
ไม่แค่ฝั่งตรงข้ามพี่ ผมก็งงพี่
เดี๋ยวดูมันคือแผนของผมพวกคุณมันเป็นคนชั้นผู้น้อยไงไม่รู้จักแผน มารอดมึงก็โดดหน่อยสิถ้ามึงกลัวอะไรกูเป็นคนโดดตลอดเลยเออบักฮามึงเอ้ยถ้าโดดก็มีแม่งไม่โดดไอ้เวน
เฮ้ยถอยถอยนะ
เออพอแล้วที่จะเข้าก็เข้าไม่ถอย ที่ไม่เข้าก็ไม่เข้ากูนี่เป็นคนอันติอยู่ตรงกลางเป็นล้านรอบไอ้นี่ไม่โดดสักทีมึงเอาโดดมาทำห่าอะไรวะทีมเนี่ยเจ๊งเพราะไอ้หมาหลดเนี่ยไม่โดดสักทีดาบแดงเลยออกมาทำกาฆ่าเต็มที่ไม่ดูรูปเกมเลยนะ โดดบ้าง
ท่านครับ ผมไม่มี flicker ไว้หนีครับ
ไม่มีไม่มีแล้วไง ไม่มีแล้วไงคุณวิ่งสิเท้าคุณมีหรือเปล่าคุณมีเท้าหรือเปล่าเกมมันล็อกขาคุณไว้หรือเปล่าเกมมันล็อกขาดาร์ซี่เดินให้มันดูดิเดินให้มันดูดิ
มีครับท่าน
เออ ตลกเหรอฮะตลกเหรอตลกเหรอมึงกล้าดีไงมึงกล้าดีไงมึงเอา Dark Slayer เออใครได้ใครได้ใครได้
ผมได้ของครับท่านผมได้ของ
ใครได้
ผมควรได้ยศไหมผมได้ของเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
คุณ <laughs> ถ้าผมเห็นความดีคุณผมจะให้เองนะคุณอย่ามาถามงี้ผมไม่ชอบอ่ะเดินตรงไปดิเดินตรงไปอ่ะได้ของแล้วก็ไม่ต้องถามเดี๋ยวกูเห็นความดีกูให้เองไม่ต้องเสือกพูดตรงไปเลยมึงอ่ะตรงไปเลยตรงไป มีนาโต้
โอ้ย
นั่นแหละดีมากดีนั่นแหละปวนมันไปนั่นแหละ ผมเห็นความดีคุณผมจะให้เองอะไอ้พวกอยากได้ความดีความชอบเนี่ยมันต้องตาย
ผมผมขอถามอะไรท่านหน่อยดิซีซั่นที่เจ็ดนี่ท่านมีนโยบายยังไงบ้างครับ
อะไรนะ นโยบายคือก็ ก็เนี่ยนะก็ทีมเราอะไม่มีใครรวยผมรวยคนเดียวแค่นั้น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคลิปกลางคลิปกลาง โอ้โหไอ้โคตรขี้โกงเลยยัดเป็ดไอ้ผมลากมาแล้วผมลากมาผมตาย ตายถอยถอยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นอย่าออกมาอย่าเสียใจที่ผมตายอย่าเสียใจอย่าหลั่งน้ำตาอย่าหลั่งน้ำตาได้ยินไหม
ท่านนายพล
อย่าเสียใจ
ไม่มาเลย
ผมล่อให้มันออกไปก่อนพวกคุณต้องยื้อเวลาเพื่อผมอย่าเสียใจเด็ดขาด
ได้ครับท่านนายพลไม่ได้ท่านนายพล
อย่าเสียใจ อย่าเสียใจมึงเคลียร์ creep มึงจะกรีดทำอะไรนักหนาเคลียร์ creep เร็วๆ
เอาครับครับท่าน
อ๋อ
โดดโดดโดดดีโดดสวยโดดสวยเดี๋ยวเป็ดยิงอยู่เดี๋ยวเป็ดยิงยิงสิกลัวอะไรธนูมี
ไอ้ผู้หญิงไม่ได้ท่าน
กูซื้อปืนให้มึงแล้วมึงยังใช้ธนูอีกทุย ดาซี่ดาซี่ทำอะไรสักอย่างดิทำอะไรสิบสี่วิสิบสี่วิเพื่อผมสิบสี่วิดีทำดีทำดี ทำดีทำดี
ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบนข้างบนข้างบนเร็ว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 เคลียร์ดิใครยิงแรงอะเคลียร์
เคลียร์แล้วครับ ท่าน
Feel the sun Feel the sun ผมสั่งให้ Feel the sun สี่สิบห้าองศาฟาเรนไฮต์
สี่สิบองศาไปครับ
ไปยิง สี่สิบห้าอะไรเล่าโธ่มันอยู่ใน buff ฟ้าเรา
กดสี่สิบห้าแบบกลับด้านครับท่าน
เฮ้ยเฮ้ยให้ไปดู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  dark เดี๋ยว Feel the sun เดี๋ยว Feel the sun ตามที่ผมบอกนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งห้าสี่
ได้ครับได้ครับท่าน
สามสอง Feel the sun ไป Feel the sun ไป Dark Slayer Feel ดีดีมันอยู่มันอยู่ โถ่เอ้ย ผมนับเวลายุโรปอะผมไม่ได้นับเวลาเอเชียไม่เงย ระวังระวังระวัง ผมมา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  ผมมาผมรออยู่ผมรออยู่ มันแน่มากใช่ป่ะไฮยาเตะนะฮะ เกิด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 ขอคนหนึ่ง โอ้ยเฮ้ยเหยียดแหมมเลย
เฮ้ย
ถอยมาถอยมาถอยมา
โอ้
ดีดี
มังกรอย่างเข้าหา
เดี๋ยวเป็ดคุณอย่าทำอย่างนั้นดิ <laughs> คุณกล้าได้ยังไงเอาทรัพยากรของผมไปฮะไอ้เอ้ยอ่ะเดี๋ยวเป็ดคุณมีอะไรแก้ต่างไหมเดี๋ยวจบเกมนี้คุณไปขึ้นศาลกับผมนะนะศาลทหารน่ะเดี๋ยวมึงเจอกันเดี๋ยวเป็ดเก็บ
ผมยิงแรงมากเลยนะท่าน
คุณจะยิงแรงหรือไม่ก็ตามคุณยิงตายคุณต้องให้ผมผมคือใครคุณเป็นใครคุณสำเนียกตัวเองด้วยสิ
แต่ท่านผมคือ damage หลักนะท่าน
คุณพูดอย่างนี้กับผมเหรอมาลอดมานี่ตามผมมามาลอดคุณว่ายอนมันพูดถูกไหมเมื่อกี้มันพูดถูกไหม
ถูกครับท่าน
พูดถูกเหรอไปมึงอะตรงไปเลยมึงตรงไปเลย เออตรงไป ตรงไป ตรงไป อ่าพูดถูกนะ
ไม่นะมาลอด
ขอแสดงความเสียใจด้วยการตายครั้งเนี้ย
ไม่นะ
<laughs> สรุปกูอยู่ฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าวะ นี่คือการเสียสละคุณเดอะเป็ดคุณดูไว้นะสิ่งที่คุณทำอ่ะมันอาจจะไม่ย้อนเข้าตัวคุณแต่มันย้อนเข้าตัวคนอื่น warp กลับไอ้เหี้ย warp กลับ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 
วาดยังไงวะท่าน
warp กลับ warp กลับล่อล่อแผนแผนดาวกระจายเดอะเป็ดวิ่งขึ้นเออนั่นแหละนั่นแหละอยู่แถวนั้น แผนดาวกระจาย
วิ่งไม่ได้แล้วท่าน
โอ้ยมึงก็ตายยากตายเย็นไอ้แม่ย้อยเฮ้ยป่วยตายยากชิบหาย carry ส้นตีน ความหวังสุดท้ายความหวังสุดท้าย
เอ้ยยังแบกอ่ะ
ความหวังสุดท้าย คอสคิวให้ได้ผมสั่งให้คุณคอสคิวอย่า warp กลับคอสคิวเดินไปล่ามันอย่า warp กลับอย่างคนขี้ขลาด
มันมาตรงกลางแล้วท่าน
เออวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปมึงวิ่งช้าจังวะใส่ rune อะไรเนี่ยเร็วๆตัดแดงก่อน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 เดินไปเดินไปกลางเดินไปกลางเด้มันไม่มีตัวล้วงแล้ว
ไม่มีรองเท้าครับท่าน ครับครับท่านครับได้ครับ
มาหลอดไปเช็คฟ้าผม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 
โอ้ย
โอเคครับ
ปาดหนึ่งทีปาดหนึ่งทีปาดหนึ่งทีปาดฟ้าหนึ่งทีอะไรแล้วถอยออกมา
ผมเอาได้ไหมครับอันเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ทรัพยากรของผมใต้ตีนคุณก็มีอยู่คุณจะโลภอะไรฮะเดี๋ยว
อ๋อขอโทษครับท่านขอโทษครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาหลอดรอไว้กูอยากได้ไอ้นี่มากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่งนะ
ครับท่าน
นะครับนะครับ
หนีเล่านี่เล่า
เกิดครับเกิด
เฮ้ยกูเก็บได้ตัวหลักเลยตัวหลักเลยเดี๋ยวเป็ดเดี๋ยวเป็ดทำไงยอมทำไงจังหวะนี้
เกิดครับ
มาแล้วครับ
ต้องแทงแล้วแหละ ยังไงยังไงยังไงผมเคลียร์อยู่ผมเคลียร์อยู่ผมเคลียร์อยู่
รออยู่ครับ
เอาเมดเอาเมดได้ไหมครับ
ผมเคลียร์อยู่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 ผมเคลียร์ผมดูอยู่เข้าไปเซ่
ไม่ผม ผมถอยละผมถอยละ
ทำไมต้องถึงมือผมยัดแค่รู้ด้วยว่ากูจะมาไอ้เชี่ยสุดยอดอ๋อมันมีตานี่หว่า เร็วเร็วเร็วมาหลอดมึงโดดดิมึงเก็บโดดไว้ทำไมมึงโดดสิจังหวะนี้ไอ้เวนเออ
โอ้ย
เออเกิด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 
ผมลงเนี่ย
บักหำเออ พอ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 เฮ้ยปับนี่โอ้โห
โอ้โหโดน
ถอยมาถอยมาไอ้เดิมถอยมาดาซี่ดาซี่ไปไปไปยามหน่อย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 ทำไงยามเขาอะยามเขาทำไงเอออะไรป้าป้าป้า
ถอยแล้ว
ท่านครับแต่ป้อมป้อมล่างเราอ่ะท่านป้อมล่าง
มึงไปเคลียร์สิมึงร้องบอกกูทำไมฮะ
คุณถามจนผมศูนย์เก้าเก้าแล้วเนี่ยนายท่าน
อะไรนะอะไรนะ
ท่านผมขอได้ไหมครับ
ผมถามคู่ต่อสู้จนผมศูนย์
ขอได้ไหม
อะไรนะ
เก้าเก้าแล้วเนี่ย
เป่ายิงฉุบปะล่ะเป่ายิงฉุบพูดพร้อมกันพูดพร้อมกันสามสองหนึ่งนะสามสองหนึ่งกันไกล
ผมขอผมขอไข่มังกรได้ไหมครับ มา สองหนึ่ง กระดาษ
เออโอ้ขนาดกูพูดก่อนนะนี่ขนาดกูพูดก่อนนะขนาดกูพูดก่อนนะฮะ
มันดีเลยผมพูดเพราะพี่แหละ
ฮะขนาดผมพูดก่อนคุณยังแพ้ผมคุณถึงเป็นได้แค่พลทหารไงคุณคุณเดอะเป็ดฮะขนาดกูพูดก่อนคุณยังแพ้เข้าใจไหมคุณอยากได้ไหมคุณเศร้าเหรอฮะคุณเศร้าหรือเปล่าคุณอยากเศร้ากว่านี้ไหมฮะ
ครับ ผมไม่อยากเศร้าครับผมอยากเด้าครับพี่
เดอะเป็ดเปิดคลองเปิดคลองเปิดคลอง
เออผมผมขออนุญาตเปิดคอมได้ไหมครับ
ข้างบนมึงอะมีตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ดาซี่เดินไปเช็คดิดาซี่เดินไปเช็คดาซี่ดาซี่มานี่มานี่
พุ่มไหนพุ่มไหนครับ
พุ่มบนพุ่มบน พุ่มบนบับแดงอะเดินเข้าไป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 เลยอย่าไปเช็คดิเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปไม่
ปล่อยปล่อยไหนดีครับ
ไม่มีครับไม่มี
ต้องเช็คอย่างนั้นเดินเข้าไปเอาหน้าซุกเข้าไปเอาหน้าซุกเข้าไปดมอะมันมีตัวไหม มันอยู่ไหนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไม่มีครับไม่มี ตอนนี้มันน่าจะกลับฐานกันหมดแล้วครับ
ไปดู buff ฟ้าไปดู buff ฟ้าดิไปดู buff ฟ้ามันดิไปดู buff ฟ้าแล้วตัดฟ้ามันตัดฟ้ามัน
ได้ครับ
ตัดฟ้ามันตัดฟ้ามันเดินเดินไปดูดิเดินไปดูที่ป้อมมันมีใครกันไหมป้อมมันอ่ะมีใครกันไหมป้อมล่างอ่ะเดินไปดูเดินไปดูผมดูผมดูข้อมูลจากคุณอยู่
เรียบร้อยครับ มีไฮยาเตะหนึ่งตัวครับ
เดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกเอาหน้าไปเช็คดิ เดินเข้าไปอีกเคลียร์เร็วๆดิมึงเคลียร์เบาจังวะโอ้โห creep สามตัวเคลียร์โคตรนานเลย อ่าอ่าเดี๋ยวเป็ดคุณ <laughs> สิบสองคิว
อะไร
โอ้ขอบคุณแล้วฮิวฮิวดีดีมากผมเอาเหรียญกล้าหาญให้คุณนะมารอดสุดยอดโอ้กูรอดได้ไงวะยัดแค่เฮ้ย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 หายาเตะหายาเตะหายาเตะเดี๋ยวเป็ดมึงเห็นเพื่อนตายไหมไอเวนเร็วๆ feel the sun ไปสี่สิบห้าองศาสี่สิบห้าองศานั่นแหละสี่สิบกูบอกสี่สิบห้ามึง
เออเออเออสี่สิบห้าที่บ้านผมอย่างเงี้ยครับพี่
เกียวไฮยาเตะเด้งแล้วครับ
นั่นมันสี่สิบหกจุดห้า
อ่ะฮะ
เฮ้ย
หลบดีหลบสวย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 
ขอโทษครับ
แต่เป็ดล่อดีล่อดีล่อดีเราถอยมา footwork footwork กด warp สองทีกด warp สองทีเออ warp warp งั้นแหละ warp งั้น warp ไว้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 อย่ายิงนะมึง warp เรื่อยๆ warp เรื่อยๆกูรออยู่นี้ล่อไว้ล่อไว้เออนั่นแหละล่อไว้อย่างนั้นแหละไอ้หนูล่อไว้ดีมากทำดีล่อไว้งั้น
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
กูว่า เอออย่าให้ดึงนะหลบโชว์หน่อยหลบโชว์หน่อยป้าบเขาให้เออ
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็ไอ้
เออจะเป็น
เดิม
นี่ไงแผนล่อไอ้สัตว์นะ โอ้โหตัวเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมึงหนีคนเดียวเลย
เฮ้ย
ท่านผมขอโทษ
แผนนี้มันผิดเพราะใครวะใครมันเข้าไปวะเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรมันเข้าไปคุกไปคุกข้างในวะตัวอะไร
แพนด้าครับท่านแพนด้าแพนด้าผมคิดโฮ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีอีกตัวหนึ่ง
แพนด้าครับแพนด้าครับ
มาแพนด้า
มันมันมีอีกตัวหนึ่งมันเข้าไปข้างในเลยไอ้ลิกเตอร์ใช่ไหมแล้วมึงไม่ตายด้วยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ฮะแล้วมึงไม่ตายด้วยเหรอเป็นไรไม่ตายทำไมคุณไม่ตายแล้วทำไมผมตาย
ใช่ครับผมไม่ตาย ใช่ครับ ผมห้อยพาไว้ครับ
อะไรนะห้อยพาไว้พาอะไรเอาไหมผม
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมส่งลาซาด้านะครับ
ส่งมานี่เดินกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมาส่งผมสิเดินกลับมามาส่งส่งพาให้ผมเดินกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมาผมต้องการพาคุณเอาไหมผมเดินกลับมา
ครับครับ ครับครับ
เดินกลับมา พาดีนะมึงอ่ะกลับมาให้กู
โอเคครับ
ท่านครับ
อะไร
ไข่มังกรอันที่สามอันนี้ผมขอได้ไหมครับท่าน
อยากได้ใช่ไหม วิ่งวนมังกรห้ารอบอ่ะเดี๋ยวกูให้วิ่งวนไปก่อนค่อยยิงไปถือเป็นการเคารพมังกร
อยากได้ครับ
ครับ
เอามา
เดี๋ยวมันมานะท่าน
เอ้ยเออวิ่งวนไปห้ารอบ
โอ้ยโดนสตาร์ท
ไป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 คุ้มกันเพื่อนสิไอ้สองตัวนี้เออมึงเอาวนไปเราแยกแผนดาวกระจายวิ่งวนห้ารอบก่อนวิ่งวนห้ารอบ
สอง
สองยังสองยัง เร็วๆ
สองแล้วครับท่าน
เออวิ่งวนไปผมยืนดูอยู่
โอ้ยมันสตัน
เร็วๆเฮ้ยอย่าไปยิงดิกี่รอบแล้ว
สามครับสามครับสาม
โอเมนอยู่บนโอเมนอยู่บน
โอ้อย่างแรงเลย
เร็วๆมานี่มานี่มานี่มามามานี่มานี่มานี่เร็วๆมานี่มานี่มาช่วยยอนก่อน
ห้าโอ้ยคม
ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งเอ้ยทีมนี่แม่งพูดไม่รู้เรื่องจริงว่ะ โดดอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ
ผมไม่พร้อมผมไม่พร้อมท่านผมไม่พร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมาพ่อมา ทีมเนี่ยแม่งไม่เคยฟังกูเลยเว้ย คือแบบได้ dark แล้วมึงไปมึงไปมึงไปทำไมวะแทนที่เราจะได้เอ้ากูติดถอย อ้าวอ้าว ไอ้ โอ้ยกูตายอะไรวะเนี่ยมึงบวกทำไมเนี่ยเราได้ของแล้วเราก็ได้มังกรต่อสิไอ้ลูกเพจโอ้โหพอกูไม่สั่งเนี่ยมึงเล่นอะไรกันวิ่งห้าสามมึงไปบวกตำแปะอะไรวะห้าสามมึงนับคนด้วยดิไอ้เวนไอ้มาลอดนี่แม่งไม่รู้เรื่องเลยไอ้
เฮ้ยท่านมันมันจะจบ
เฮ้ยท่าน
มันพยายาม
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันทำอะไรท่าน
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะไอ้ทำอะไรอ่ะมาจบอะไรกันโป้ โอ้อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเป็ดพิมพ์ไปซิว่าทำอะไรอ่ะ พิมพ์ไปทุกคนทำทำอะไรพิมพ์ไปทุกคนผมสั่งให้พิมพ์ทำไปพิมพ์ไปพิมพ์ไป
ทำยายอ่ะ เออทำยายอ่ะ
ดาซี่เนี่ยมึงมึงอะชอบแหกกฎไงกูบอกอะไรมึงอะไรของมึงฮะดาซี่นี่สงสัยแบบอยากจะตายอีกสักรอบใช่ไหม เออ ทำไรแล้วอ่ะหายไปไหนเฮ้ยดาซี่แบบเฮ้ยดาซี่มีปัญหากูมากเลยทั้งเกมเนี่ยมีปัญหามากเลยวะ
เฮ้ยโอ้คลิปจากบ้านน่ะโอ้ปล่อยเขาก่อน
ท่านมันกำลังจะแพ้แล้วท่าน
เออมันกำลังจะแพ้แล้วเรากำลังจะชนะแล้วเพราะแผนใครอ่ะก็ดูแล้วผมเข้าไปทีเดียวก็แตกแล้วถอยไปสี่คนถอยไปถอยมานี่ถอยมานี่เฮ้ยกูบอกถอย ถอยมา อ่า
มาหลอดอยากได้
โน
ดาวมาก
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะเมื่อกี้ใครทำนะ
ๆมาหลอดอยากได้ดาวมากๆผมดาซี่นะไม่ใช่มาหลอด
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ คือ ไอ้เมื่อกี้คือกูบอกให้มึงถอยมากูใครดูอยู่ฝากคนละหัวใจฝากคนละไลค์ละแชร์ด้วยนะครับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย